สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธีระชัยภูวนาถนรานุบาลรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโพสต์ Facebook ระบุว่าพรรคลุงยุคใหม่เดินหน้าพลิกวิกฤตขอบคุณที่ทิ้งกันพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเคยมีสสเขตสามสิบเก้าคนสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคนคือตัวลุงป้อมหัวหน้าพรรคและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมเป็นสี่สิบคน ต่อมาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพาลูกทีมย้ายออกจากพรรคไปยี่สิบคนตั้งพรรคกล้าธรรมเหลืออยู่ในพรรคพลังประชารัฐยี่สิบคนเมื่อนายอนุทินชาญวีรกูลก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีประกาศแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภาว่าจะยุบสภาไม่เกินสิ้นเดือนมกราคมหกเก้าตาม เอ็ม โอ เอ ที่ตกลงไว้กับพรรคประชาชนส่งผลให้คนของพรรคการเมืองต่างๆรวมถึงพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมแห่ไหลเข้าพรรคภูมิใจไทยราวกับเขื่อนแตก ล่าสุดสามสิบกันยายนที่ผ่านมาสันติพร้อมพัฒน์ลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคและสมาชิกพลังประชารัฐควงลูกชายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีสาธารณสุขคนใหม่เปิดตัวเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย เมื่อบ้านใหญ่เมืองมะขามหวานย้ายออกจากชายคาบ้านป่ารอยต่อไม่ช้าก็เร็วสสในมุ้งอีกหกคนต้องตามไปสมทบแน่นอน นั่นหมายความว่าสสในพรรคพลังประชารัฐจะน้อยลงไปอีก บรรดาคอการเมืองคาดเดากันต่างๆนานาบางคนวิเคราะห์ว่าพรรคพลังประชารัฐอาจถึงขั้นปิดฉากแต่เลือดนักสู้อย่างบิ๊กป้อมมีหรือจะยอมนักรบที่ผ่านการฟาดฟันอยู่ด่านหน้ามาทั้งชีวิตสงครามยังไม่จบไม่เคยสะกดคำว่าแพ้ ถ้าเปรียบการเมืองฉากนี้เป็นเรื่องความรักบางคนอาจเลือกปิดฉากหัวใจเพราะไม่มีที่ไปแต่บางคนร้องไห้แล้วเดินต่อได้เจอคนรักใหม่ที่ดีกว่าคนเก่า จะว่าไปแล้วพรรคพลังประชารัฐเวลานี้ไม่ต่างจากถูกคนรักทิ้ง น้อยใจเสียใจเศร้าใจและเจ็บปวดแต่ยังพร้อมเดินหน้า พลังประชารัฐในอนาคตอาจไม่ใช่พรรคใหญ่ระดับแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่จะเป็นพรรคตัวแปรที่ฝ่ายรัฐบาลขาดไม่ได้ด้วยบารมีของบิ๊กป้อมที่ยังแน่นปึกในวงการทหารและพรรคการเมืองมีความสามารถในการผลักดันนโยบายเศรษฐกิจการลงทุนโครงการขนาดใหญ่การลงทุนของกลุ่มรัฐวิสาหกิจเป็นตัวกลางประสานนักการเมืองนักธุรกิจราชการอย่างลงตัว ภาพลักษณ์ของธีระชัยภูวนาถนรานุบาลรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐฝ่ายเศรษฐกิจอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยังได้รับการยกย่องว่าเป็นนักวิชาการมือดีและมือเศรษฐกิจขั้นเทพหากได้คนรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดเดียวกันมาร่วมทัพการกลับมาของพลังประชารัฐยุคใหม่ในรูปแบบสถาบันการเมืองก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะในอดีตภาพลักษณ์ของพรรคพลังประชารัฐถือว่าโดดเด่นด้านนโยบายช่วยเหลือคนยากจน เป็นพรรคแรกที่เสนอค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทท่ามกลางคำสบประมาทว่าทำไม่ได้เพราะจะทำให้ผู้ประกอบการเดือดร้อนแต่พรรคยืนยันว่าสามารถทำได้จริงปัจจุบันค่าแรงขั้นต่ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครปรับขึ้นเป็น สี่ร้อย บาทต่อวันทุกพื้นที่ต่างจังหวัดบางกิจการโรงแรมตั้งแต่ระดับ สอง ดาวขึ้นไปหรือโรงแรมที่มีห้องพัก ห้าสิบ ห้องขึ้นไปสถานบริการตามพระราชบัญญัติสถานบริการเช่นคาราโอเกะค็อกเทลเล้าปรับขึ้นเป็น สี่ร้อย บาทต่อวัน พิสูจน์แนวคิดพลังประชารัฐว่าค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย อัพทำได้จริง การเลือกตั้งครั้งล่าสุดพรรคพลังประชารัฐได้สสมากเกินคาด โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครสามารถแย่งที่นั่งจากพรรคประชาธิปัตย์ได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามสถานะความเป็นพรรคเชิงวิชาการของพลังประชารัฐสั่นคลอนเมื่อสสสายวิชาการโดนสสกลุ่มทุนลดบทบาททำให้แนวทางของพรรคไม่ชัดเจนเหมือนเดิมหากวันนี้พลังประชารัฐปักหมุดเปิดทางใหม่สรรหาดรีมทีมจุดอุดมการณ์ซึ่งเป็นจุดแข็งของพรรคดึงเงินคนรวยช่วยคนจนแก้ปัญหาสินค้าเกษตรลดความเหลื่อมล้ำขจัดปัญหาสิ่งแวดล้อมบวกกับบารมีของบิ๊กป้อมโอกาสกลับมาเป็นพรรคที่แข็งแกร่งก็ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ หากสรรหาคนรุ่นใหม่ที่มีอุดมการณ์มาร่วมทีมจากวิกฤตจะกลายเป็นโอกาสจนต้องร้องเพลงถึงคนที่จากไปในวันนี้ว่าขอบคุณที่ทิ้งกัน